ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 26 มกราคม 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกงามๆ ครับผมนะครับ เป็นลูกแม่เด้อครับเด้อนะครับ ลูกแม่นะครับ ส่วนแม่ของเขานี่ สถานะแม่ของเขานี่ก็คือนะครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้
เบิ้มพันล้าน
จักเดือนแล้ว
วันที่ 14 เนี่ย 14 เนี่ย 14 มกรานี่ล่ะ ทับอยู่เนี่ย บ่ทันว่าไปครบรอบ
นะครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้ครับผมนะครับ เอกสารครบครับผมนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ เอกสารอยู่บ้านบ่ได้เอามาแสดงนะครับ นี่ครับผมนะครับ แม่ของเขา เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผมนะครับ สำหรับแม่ของเขานี่นะครับ บ่มีตำหนิหยังครับผมนะครับ เพียงแต่ตำหนิก็คือว่าตกน้ำเลี้ยงนะครับ ควายเฮาตกน้ำเลี้ยง พร้อมลูกสาวนะครับ งามๆ ส่วนลูกสาวเขานี่เป็นหางนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิแจ้งตำหนิจักหน่อยนะครับ
แจ้งกันชัดๆ
นี่ครับผม เป็นหางไส้เทียนครับผมนะครับ ก็บ่ถึงกับดอกนะครับ นิดหน่อย
ดอก บ่ถึงดอก
นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ
น้อยเดียวปลาย
แม่ของเขานี่ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ก็ได้ 133 ครับผมนะครับ ประกันไว้อยู่ที่ 131 นะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งกันครับผมนะครับ ควายหน้าดี หน้าขาวดีครับผม หน้าขาวเปิดนะครับ
เปิด
สำหรับผู้หาควายราคาแสนหน่อยๆ นะครับ ไปหาเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงไปหนุนขึ้นมาก็ ผมว่าโอเค สำหรับควายตัวนี้หน่วยก้านดีนะครับ เนื้อหนังดี แต่เขาตกน้ำเลี้ยงครับผมนะครับ ทั้งลูกเขากินนมนะครับ โคมนี่นะครับ อ่ะนะครับ เล็บหน้าเล็บหลังวิทย์ภูเขียวก็ให้เบิ่งแล้วครับผมนะครับ เล็บดีบ่มีตำหนิครับผม นมสี่เต้านะครับ หางดีหางลึกนะครับ พร้อมลูกสาวนะครับ สถานะของแม่ของเขานี่ก็ผสมเบิ้มพันล้านไว้ครับผมนะครับ ถ้าติดท้องเบิ้มพันล้านขึ้นมานี่ก็ ผู้เอาไปเลี้ยงต่อ ผู้เจียวไปต่อนี่ก็ได้อีกราคาหนึ่งนะครับ ได้นะครับ ควายโคมนี่นะครับ
ชัดๆ ลูกมันนะ
เบิ่งหน้าลูกสาวครับผมนะครับ ลูกสาวเป็นตัวดีครับผมนะครับ
บอกเจ้าเอกณรงค์
เพียงแต่ลูกสาวเขากับแม่เขานี่ตกน้ำเลี้ยงครับผม ควายเพิ่นหลายตัวนะครับ หญ้าก็บ่มีบาดนี้ กินแต่เฟียงนะครับ ว่าจังใด เอฟซีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สำหรับควายโคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ โคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 135,000 บาทครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ มักสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์นะครับ 094 972 7595 นะครับ คันผู้ใดว่าถืกว่าแพงนะครับ สามารถต่อรองราคากันได้คือเก่านะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่ได้กินข้าวคำเดียวนะครับ ว่าแพงโพดก็ต่อได้นะครับ ว่าถืกโพดก็เพิ่มให้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีปัญหาครับผม ยินดีนะครับ อ่ะนะครับ บอกมาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิไปเบิ่งรอบตัวจักหน้อยประกอบการตัดสินใจนะครับ ท้ายนี้นะครับ
หายดีค่อยแม่น่ะตื่นดีค่อยแม่น่ะ
เพียงแต่เขาตกน้ำเลี้ยงนะครับเด้อนะครับ ความสูงอยู่ที่133วิทย์ภูเขียวประกันไว้ที่131นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ตื่นดีเด้อค่อยแม่น่ะยังหายดี
วางได้หัวหน้า
ครับ
ครับผม
โอ้มาทางพี่บอกมาทางพี่บอกมาที่มาพูดคุยให้เลย
โอ้ครับผมครับผมเดี๋ยวผมเปิดโคมหนึงอยู่นี่
มีคนด้วยล่ะ
นี่คือลูกสาวนะครับเด้อนี่ลูกสาวของเขาครับผมนะครับ
จะมาที่จุดไหนได้บ่ได้
ครับสิไปหาหัวหน้าพุ่นละบ่นี่
ครับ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 
ครับผม
ครับครับ
นี่คือลูกสาวของเขาครับผมนะครับ ลูกสาวของเขาเป็นหน่วยการดียาวดีครับผมนะครับสิสูงก็แม่หลายอยู่นี่นะครับ เพียงแต่ตำนี้เขามีเป็นหางสายเทียนนิดหน่อยครับผมถ้าผู้ใดบ่ติเรื่องตำนี้ครับผมนะครับ เอาไปนุนดีๆนี่เป็นได้เบิ้งครับผมกล้วยโค้มนี่นะครับแสนหน่อยๆเองครับผมนะครับ ราคาพ่อเลี้ยงนะครับถ้ากล้วยเกรดนี่ราคานี่
ไปหาผมก็ซื้อบ่ได้ดอกมันขายแล้ว
ไปหาใส่ก็หาซื้อบ่ได้หาซื้อยากครับผมซุมื้อนี้กล้วยซุมื้อนี้แพงหลาย
นี่น่ะบ่ได้แน่นอนเลย